ก็อยากจะขอเบี้ยขยัน แล้วก็ปรับฐานรายวันของแม่บ้านให้เป็นเงินเดือน เพราะว่าทุกวันนี้แม่บ้านบางคนก็ ยัง เงินเดือนยังไม่ถึง 9,000 เลยนะคะ
อยากจะบอกว่า อายุ 24 นี่ก็ทำงานได้เหมือนกันค่ะเด็กก็ทำงานได้อยากให้บางคนแบบเปิดใจ
ป้าก็อยากให้ แบบเคารพนะบางทีแบบเขาก็แบบดูถูกแล้วว่า เป็นแม่บ้านอย่างงู้นอย่างเงี้ยป้าก็อยากให้มันเท่าเทียมกันกับ อาชีพอื่นๆ คือแบบทุกอาชีพก็สำคัญหมด
คุณคิดว่าสังคมทุกวันนี้ยังให้ค่ากับทุกอาชีพอยู่ไหม แม่บ้าน บางคนยังคิดว่าเป็นอาชีพที่ต่ำต้อย ไร้ค่า แต่ก็ยังเรียกใช้บริการจากอาชีพนี้อยู่ดี เราลองมาพูดคุยกับผู้ที่ทำอาชีพนี้กันจริงๆดีกว่าค่ะ
แล้วในแต่ละวันนี่ทำอะไรบ้างคะงาน
ป้าก็มีทำหลายอย่าง ช่วงเช้าป้าจะทำห้องอาจารย์ค่ะ แล้วก็พอช่วงบ่ายๆมาป้าก็จะ มีทำห้องนอนห้องน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็มีส่งเอกสารช่วงบ่ายๆ
มีแล้วแต่ ที่เขาเจ้าหน้าที่มอบหมายให้ บางทีก็จัดงาน จัดดอกไม้แล้วแต่เขาจะบอก
ก็ดูแลห้องน้ำห้องเรียนค่ะ ก็ดูตรงก๊อกน้ำดูพื้น แล้วก็ดูหน้าลิฟต์ แล้วก็ดูตาม บันไดหนีไฟหยักไย่
อาชีพที่เราทำอยู่ค่ะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอะไรบ้างคะ
ข้อดีก็ เยอะนะคะ ข้อเสียก็ เยอะเหมือนกัน
ข้อเสียคือมันเข้างานเช้าอ่ะ บางทีป้าก็ตื่นมืดนะเข้างาน 7 โมงเช้าอะค่ะแต่มันก็เป็นแม่บ้านนะต้องมาเช้า
ข้อดีก็ได้ประสบการณ์นะคะ หลายอย่างเลยทำความสะอาดไอสิ่งที่เราไม่เคยทำเราก็ได้รู้แล้วก็ข้อเสียคือเสียสุขภาพก็คือมันจะมีเรื่องปวดหลัง แบบไหล่เสียก็มีค่ะ
คุณป้ามีอะไรอยากจะบอกกับสังคมไหมคะว่าอาชีพของคุณป้าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่สำคัญไม่แพ้อาชีพอื่น
ถ้าจะบอกสังคมเหรอ ก็บอกเป็นบาง เรื่องดีกว่าบางคนเขาก็ดูถูกว่าเป็นแค่แม่บ้าน แต่ความจริงอ่ะถ้าไม่มีแม่บ้าน มันจะเป็นยังไง ทุกวันนี้ขนาดบ้านคนไอ้นี่ยังต้องจ้างแม่บ้านเลย ใช่ไหมอ่ะ แม่บ้านก็ถามว่าอาชีพสำคัญไหมมันก็สำคัญสำหรับเขาคนนึงเพราะว่าเขาต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แล้วก็มันก็สำคัญกับทุกคน อาชีพ ไม่ว่าจะอาชีพขอทานหรือว่าอาชีพอะไรก็สำคัญหมด เพราะเขาต้องเลี้ยงปากท้องเขา ไม่ว่าคนฝาดถนนก็สำคัญถ้าไม่มีเขาก็แย่เหมือนกัน เก็บคนเก็บขยะก็เหมือนกัน ก็ ฝากให้คิดแค่นี้แหละ